เอ่อคุณหมอท่านหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าทำไมคนเราอ่ะถึงเป็นมะเร็งทำไมคนเราอ่ะพอมีอายุอานามเยอะขึ้นเดี๋ยวก็เป็นอันนั้นเดี๋ยวก็เป็นอันนี้เดี๋ยวก็ป่วยกระทันหันเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่ามนุษย์เราอะค่ะเรามีลำไส้เป็นหัวใจที่สองของร่างกายหมอบอกว่าทุกคนมนุษย์เรามีลำไส้เป็นหัวใจที่สองนั่นหมายความว่าทุกคนนอกจากหัวใจของเราที่มันเต้นปับปับปับลัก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 แบบนี้ค่ะทุกคนมันก็จะมีลำไส้นะคะลำไส้นี้ก็จะบ่งบอกถึงความรักของร่างกายของเรานะเพราะฉะนั้นทุกคนคุณต้องดูแลลำไส้ประหนึ่งคุณดูแลหัวใจตัวเองเลยนะบางคนทุกคนกินเข้าไปประมาณสามกิโล เวลาถ่ายออกออกประมาณหนึ่งขีดอย่างเงี้ยนะคะใครกินข้าวต้องขอประทานอภัยทุกคนจะบอกให้ว่าลำไส้สำคัญไม่ว่าวันนี้คุณจะกินอะไรกินกาแฟเยอะกินอาหารเสริมเยอะใครว่าอะไรดีกูฟาดเรียบใครว่าอะไรดีกูกินหมดใครว่าอะไรอร่อยกูไปหมดใครว่าร้านนั้นดังกูไปหมดอย่างเงี้ยค่ะคุณหารู้ไหมว่าทุกคนที่เรากินเข้าไปอ่ะโอ้ อะไรต่ออะไรมาผสมผสานผสานกันให้เรากินอย่างเงี้ยมันก็จะมีทั้งอ่าออกไปได้อันไหนที่กินแล้วมีกากมันก็ออกไปได้อันไหนแล้วกินไม่มีกากที่มันจะต้องซึมเข้าสู่ร่างกายนั่นแหละตัวนั้นแหละอันตรายเพราะฉะนั้นเวลาคุณกินอะไรใสๆอ่ะทุกคนใสๆบริสุทธิ์อะค่ะถ้าไม่ใช่น้ำเปล่าเราก็คิดให้ดีนะคะเพราะตัวนั้นไม่มีกากคำว่าไม่มีกากคืออะไรก็เหมือนน้ำเปล่าทุกคนน้ำเปล่ามันไม่มีกากใช่ไหมมันไม่มีกากใยเพราะฉะนั้นเวลาเรากินทุกคนเห็นไหมบางคนกินน้ำเยอะๆมันก็จะปัสสาวะเยอะฉี่เยอะอ่ะทุกคนเพราะว่าน้ำมันไม่มีกากมันจึงไม่สามารถที่จะไปช่วยในเรื่องของลำไส้ได้เข้าใจไหมคะมันไม่สามารถช่วยให้เฮ้ยแบบลำไส้ใหญ่ทำงานไปเอาของแบบที่เป็นกากๆออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันจะทำให้ร่างกายของเราอะค่ะทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเหมือนน้ำมันหล่อลื่นเพราะฉะนั้นเวลาคุณกินอะไรที่เป็นน้ำน้ำแล้วปราศจากกากฟังให้ดีน้ำเขียวน้ำแดงน้ำดำน้ำอะไรก็ช่างอ่ะทุกคนน้ำไวน์น้ำสปายน้ำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแน่นอนที่สุดค่ะไม่มีกากมันก็จะซึมเข้าสมมติว่าน้ำไหนมีแอลกอฮอล์มันก็จะทำให้เรามึนงงมึนงงแต่ถ้าน้ำไหนที่มีคาเฟอีนมันก็จะทำให้เราแบบ alert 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 อย่างเงี้ยค่ะคุณสังเกตไหมเพราะว่ามันซึมเข้าสู่ ระบบการทำงานของร่างกายเราได้ทันทีนะคะทุกคนมันซึมเข้าสู่ร่างกายของเราได้ทันทีเพราะฉะนั้นถ้าใครที่กินอะไรแล้วมีกากแล้วกลัวไปกินของไม่มีกากนะคะเพราะว่าของไม่มีกากน่ากลัวของมีกากนะจ๊ะเพราะว่าเวลาเรากินอะไรที่มันมีกากใยอาหารหรือมันมีกากอย่างเช่นกินผลไม้เคี้ยวเงียบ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 กลืนเข้าไปเห็นไหมเราก็ได้กากผลไม้หรือเราเอ่อกินอะไรอ่ะคือคือคือคุณกินอะไรก็ได้ที่มันมีกากอ่ะคุณไม่ต้องไปเสียดายคุณไม่ต้องไปกลัวนะคะเพราะกากใยมันจะไปเป็นกากใยที่ไปทำให้ลำไส้เราทุกคนมันจะไปอยู่ที่ลำไส้เรานะคะแล้วพอลำไส้เราหนักมากพอ มันจะมีจุลินทรีย์ทุกคนจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้แล้วเขาเรียกเซลล์ลำไส้มันจะทำงานร่วมกันแล้วพอเวลามันหนักมากๆทุกคนมันก็จะลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดไหลออกไปที่กากมันไม่เคยตกค้างนอกจากตัวน้ำใสๆนั่นแหละค่ะที่มันจะตกค้างกากมันไม่ตกค้างค่ะพอมันไปนะคะมันก็จะไปอยู่ที่ลำไส้ใหญ่ นะคะพอมีมากพอหนักมากพอแล้วเอ่อเขาเรียกอะไรคะจุลินทรีย์ในลำไส้ใหญ่หรือว่าเซลล์ในลำไส้ใหญ่ทำงานได้ดีมากพอมันจะช่วยคุณนะคะเอากากที่มันแบบว่าด้อยค่านะคะไร้ประโยชน์ ออกไปพรวดพราดพรวดพราดนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนคะเรื่องแบบนี้รู้ไว้ก็ดีนะจ๊ะอย่าให้คนอื่นเขาหลอกได้นะจ๊ะรู้จักผู้รู้ดีกว่าดีกว่าคิดเองมโนเองนะจ๊ะ